อะไรเดวิด อันนี้คืออะไรอ่ะ จะมีนกวิ่งผ่านหรือเครื่องบินบินผ่านแถวนี้ก็ได้นะ มีความเป็นไปได้สูง เฮ้ยผมว่า killer คนนี้เขาแปลกๆนะครับเขาค่อนข้างที่จะหมุนเป็นลูกข่างเลยอะสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Dead by นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาทำ challenge การปั่นไฟนะครับซึ่งผมได้จัด perk มาครับก็คือนั่งคิดนอนคิดแล้วก็กระโดดคิดนะครับก็ได้ perk นี้มาเลยนะครับจัดเซตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ perk แรกนะครับจะเป็น perk ความยืดหยุ่นนะอันที่2เดจาวูอันที่3เส้นตายนะครับเป็น perk ของ Alan Wake นะครับ ส่วน perk อันสุดท้ายนะครับ แรงบันดาลใจแห่งนักกวีนะครับเป็น perk ของ เอสทรีนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับไอตัวดีดกีตาร์ทุกคนไอตัวเนี้ย โอเค2 perk แรกก็จะเป็น perk กลางนะครับใครๆก็มีนะแค่อัพผังเลือดให้ถึงแล้วกันนะเดี๋ยวก็เจอ มันเป็น perk กลางครับแจกฟรีแต่2 perk นี้ต้องซื้อเอานะครับอาจจะต้องไปอัพตัวละคร อีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะเอามาเล่นอีกตัวหนึ่งตัวที่เราอยากเล่นนะ item นะครับผมจะเอากล่องพยาบาลไปเอาไว้ heal ตอนที่แบบว่าผมโดนตีเจ็บแล้วผมต้องการจะใช้ perk 2อันเนี้ยไอความยืดหยุ่นแล้วก็ perk ของ Alan Wake ครับเส้นตายก็คือผมจะได้ heal ไว้ 99 เวลา killer มาไล่อีกครั้งหนึ่งผมจะได้ heal แบบ 100% ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะล้มฟรีนะเพื่อนๆอาจจะรู้นะครับว่าความสามารถของแต่ละ perk นะครับมีอะไรบ้างแต่ผมจะเล่าแบบ สั้นๆนะครับความยืดหยุ่นนะครับเราจะทำไม่ว่าจะกระโดดหน้าต่างหรือปั่นไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ heal เพื่อนอะไรอย่างนี้เราจะ heal ได้ไวขึ้น 9% ทำทุกอย่างเร็วขึ้น 9% นั่นเองนะครับเดจาวูนะครับก็คือเราจะมองเห็นเครื่องปั่นไฟ 3 เครื่องนะครับที่อยู่ติดกันเป็นเครื่องสีแดงๆเราจะปั่น ไวขึ้น 6% นะครับเป็นโบนัสการปั่นไฟไวขึ้น สำหรับเครื่องที่ขึ้นสีแดงเท่านั้นนะส่วน perk เส้นตายนะครับก็คือเราต้องเจ็บก่อนถึงจะใช้ได้ก็เหมือน perk ความยืดหยุ่นนะครับเจ็บก่อนถึงจะใช้ได้เหมือนกันนะครับการตรวจสอบทักษะนะครับขึ้นบ่อยครั้งขึ้นนะครับ 10% เมื่อซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟหรือว่ารักษาและอีกความสามารถหนึ่งนะครับสำหรับโทษสำหรับการตรวจสอบทักษะพลาดนะครับเช่นแบบปั่นไฟพลาดฮิวพลาดอะไรแบบนี้นะเวลาฮิวพลาดมันก็จะลดลงใช่ไหมล่ะหลอดเวลาเราฮิวอ่ะอันนี้ก็ลดลง 50% เท่านั้นนะครับจาก 100% ส่วน perk อันสุดท้ายนะครับเป็น perk ดีดกีตาร์เวลาเรากดตัว E ดีดกีตาร์นะเราจะยืนนิ่งๆเลย15วินาทีคือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเผลอกดเดินหรือกดวิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับการกระทำอ่ะ คือ perk เนี้ยจะหายไปเลยฟรีๆนะครับก็คือต้องรอใหม่นะครับอีกเท่าไหร่นะ90วินาทีนะครับถึงจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหาที่เงียบๆสงบๆนะครับแล้วก็ค่อย ดีดกีตาร์นะสำหรับความสามารถนะครับถ้าเกิดว่าทอยได้1อ่ะคือมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับเหมือนเสียเวลาฟรีๆไป15วินาทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทอยได้2ถึง10นะครับก็จะปั่นไฟไวขึ้น 1% 11ถึง19ก็ปั่นไฟไวขึ้น 2% ครับส่วนอันสุดท้ายคือ20เลย กลมๆนะครับก็คือมันตันที่20อ่ะ ก็คือเราปั่นไฟไวขึ้น 3% เลยนะครับ ส่วน perk นี้นะครับมีระยะเวลาใช้งานนะครับก็คือ90วินาทีแล้วก็ มี cooldown 90วินาทีนะครับก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเซต perk ที่ผมจะเอาไปเล่นจะเป็นยังไงนะครับก็สามารถติดตามกันในเกมได้เลยครับลุย จัตุรัสพังพินาศ จัตุรัสพินาศ โอเค <laughs> มาถึงก็เลือกด่านผิดเลย ผมว่าเราต้องไม่ปั่นเครื่องตรงที่มันแบบขึ้น3เครื่องตรงสีแดงๆเห็นไหมครับ3เครื่องนั่นแหละ แต่อย่างแรกเลยเราห้ามให้ killer เจอ เมื่อกี้เห็นหรือเปล่า น่าจะไม่เห็นปะ เราเน้นปั่นคนเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็จะมี perk หนึ่งครับที่เอาไว้ปั่นกับเพื่อนนะ ก็คือ perk ดีดกีตาร์ดีดกีตาร์ ผมมองว่าอาจจะต้องปั่นกับเพื่อนนะครับ โอเค ผมทอยได้ 11 นะครับ ผมจำได้อยู่เมื่อกี้ 11 เนี่ย น่าจะ2%ป่ะ แล้วก็รวมเดจาวูไปอีก 6%นะครับ แต่ว่าไอ้ perk skill check ผมต้องเจ็บก่อนนะครับ แล้วก็ perk ความยืดหยุ่นด้วย ต้องเจ็บเหมือนกันถึงจะใช้ได้ เอาเป็นว่าเราต้องหาโอกาส เจ็บนะครับ แต่ไม่หาโอกาสล้มนะ เอาจริง คือ perk ดีดกีตาร์ครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากด skill check แบบแม่นยำนะครับ ผมเอามาคู่กับ Alan Wake ทำให้ skill check เกิด บ่อยขึ้น หา killer ก่อนตอนนี้อยากเจ็บ เพราะว่าอยาก heal ไอ้เชี่ยพูดผิด <laughs> ต้องหา killer ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยากไปเจ็บอะ เพราะว่าผมอยากลองใช้ perk ดูว่ามันจะเร็วสักแค่ไหน จะได้รู้กัน โอ้โห วิ่งแบบไม่สนใจผมเลย เจ็บแน่ๆครับทรงนี้ ไล่ผมปะเนี่ย โอเค เปลี่ยนเป้าหมายเลย เปลี่ยนเป้าหมายเลยละกัน เฮ้ย หูฟังหลุดแย่แล้ว หูฟังหลุดไปข้างหนึ่ง ไม่รู้ครับว่าดักหน้าหรือเปล่า โอเคไม่ดัก วิ่งยาวเลยครับ ใช้ skill โดดจริง ฮึบ นี่ไง หลอกหลอกหลอก <laughs> มาได้อยู่ อันแน่ จะตีข้ามหน้าต่าง บ้าไปแล้ว เฮ้ย เพื่อนอย่ายืนดู เฮ้ย หลบทางหน่อยดิ โอเค thank you เฮ้ย ทำไมเขาจะเอาผม โอ้โห ทอยได้โคตรเยอะอะ โคตรตึง โอเค เดี๋ยวเราลองปั่นกับเพื่อนกันดูนะครับ ว่าจะได้ไวแค่ไหน โอ้โห มาแล้ว ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวจะล้มเฟียว คือเราเล่นเซตเนี่ย ผมบอกเลยว่าการล้มแต่ละครั้งของเราโคตรสำคัญมาก เราจะไปล้มแบบว่าตอนเรามีแทงหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่มี perk ตัวช่วยตัวเองเลย เอาจริง เพราะฉะนั้นนะครับ เราพยายามที่จะแบบ แอบจะมากกว่าครับ ฮิวเก้าไว้ มีป๊อปเหรอ โอเค มีป๊อป มีป๊อป แล้วเพื่อนอยู่ตรงนู้นนะ เพื่อนปั่นเลยฮิว99ไปแล้ว เพื่อนไม่รู้นะครับตอนนี้ ไม่ได้มาด้วยกัน แตกไหมเนี่ย แล้ว skill check Alan Wake ผมไม่ทำงานเลยเหรอ มาละนี่โอ้โห แล้ว killer หันควับ killer หันควับเลย เอาผมแน่นอน <laughs> ช็อตนี้ เอาผมแน่นอน เฮ้ย ไม่เอา ผมปั่นบนบ้านแล้วกัน เฮ้ย ตรงนี้ก็น่าปั่นอันเนี้ย คือตรงนี้เครื่องมันเยอะจัดเลยอะ บนบ้าน killer เขาเสียเวลาในการขึ้นไปชั้น2ครับ ผมว่าเอาไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยผมมีคนฮิวอยู่อย่างเงี้ยไหมได้ยินเสียง กำลังกรีดกรีดอยู่เลยเมื่อกี้กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
skill check ขึ้นรัวมากเอาดีกีตาร์เพิ่มนะครับ ได้เท่าไหร่อ่ะทำไมไม่บอก <laughs> ทำไมไม่บอก โอ้ได้18โอ้โหได้เยอะมาก แต่ได้18เลย18นี้ได้ประมาณ2เหมือนกัน <laughs> ได้2เหมือนกันนะ18โอ้โห กดไม่โดนครับ ต้อง sorry ครับ ไม่สวยเลย เสร็จแล้ว ไปปั่นบนบ้านใหญ่แล้วกัน ทักไม่ได้ ทักไม่ได้ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่า เวลาผมกด skill check แบบแม่นยำอ่ะ มันจะเด้งขึ้นมานิดนึง นิดนึงเลย นิดนึง โอ้โห นี่ไง แต่ถึงปั่นระเบิดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า perk Alan Wake ทำให้การระเบิดนะครับ ลดความคืบหน้า ลดลงนะครับ เหลือ 50% นะครับ จาก 100 เต็มนะ ก็คือปกติจะแตกเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าแตกน้อยลงนะครับ เข้าใจไหม คือเครื่องมันจะแบบ เวลาเราปั่นระเบิดอะไรเงี้ย เครื่องมันจะลดใช่ปะล่ะ แต่ว่าอันนี้มันลดน้อยลงอ่ะ 50% ครับ ผมจะพูดให้เข้าใจ แบบสองแง่สองง่ามทำไม แตกแตกแตก เดี๋ยวหน้าใต้ผมเลยเหรอ โหแปลกๆ โดดลงเลย โดดลงเลย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง นี่แหละครับ ข้อดีของการที่ผมเอากล่องพยาบาลมานะ คือเพื่อนลากมาเฉยเลย เมื่อกี้กำลังปั่นไฟแบบเมามัน หักหลบครับ หักหลบ ไม่มีไม้เลยทุกคน ผมน่าจะตุย โห ผมมองไม่เห็นไม้เลยอะเอาจริง เพื่อนเล่นหมดแล้วเหรอ เอาละ อันนี้อะไรอะ ถอนเสา อันนี้มันแก๊งถอนเสาปะนี่ เรียบร้อย โดนตีหนึ่งที โห มัน ติดกันหรือเปล่าเสา โห ติดกันเลย ใกล้เสร็จแล้วครับ เครื่องผม เพื่อนปั่นไว้ เจอเสาขาวเข้าไป นิวเจนเอาไง โอ้ไม้แบบพับหมดแล้วทุกคน ผมไม่เห็นไม้เลย เห็นแต่ไม้พับแล้วอ่ะ เพื่อนน่าจะเล่นไม่หมดแล้วนะครับ แต่เครื่องเสร็จพอดีถือว่าคุ้มนะครับที่แบบ เล่นไม้ไปเยอะขนาดนี้ ที่เหลือก็ต้องรอเพื่อนมาช่วยแล้ว ไปเลยเพื่อน เปิดตูเปิดตู เดี๋ยวขอ อยู่ตัวเองก่อน อยู่ตัวเองก็ skill check ผมก็ถ้าเกิด กดโดน skill check นะครับก็ heal ได้ไวขึ้นนะครับ ผมเอา add-on ของกล่องพยาบาลมาแล้วครับ เอามาคู่กับ perk Alan Wake นะครับ ข้อเสียของ perk Alan Wake นะครับ คือมันต้องเจ็บก่อนเนี่ยแหละ คือผมไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละ ต้องเจ็บก่อนถึงจะใช้งานได้นะครับ ประมาณนั้น ถามว่าดีไหมก็ พอใช้ได้ครับ ไม่เปิดประตูโอเคไป เพื่อนฉีกไปแล้ว เฮ้ยเซเปิลเขาแบบว่าเล่นตึงจัด ไม่มีไม้นั่นแหละ พกทาง
I expected more.
ตอนนี้มาอยู่กันในด่านฟาร์มนะครับ เรามาปั่น กระจุยในภาคที่2ก็คือตาที่2นั่นเองนะครับ เจอเวเกอร์อีกแล้วเหรอ ตานี้ โอ้โห เวเกอร์อีกแล้ว ชื่อนี้ก็ฮีทเวเกอร์หรือเปล่าเนี่ย เคดีแล้วไม่เห็นผม เห็นผมนี่ว้าวุ่นกันทั้งกำบลเลยเนี่ยเอ้ยเพื่อนอยู่ตรงไหนกัน โอเคเพื่อนอยู่นู่นนะครับอะไรเพื่อนเราครับ เราก็ทำการทอยลูกเต๋าเลย ลุ้นครับว่าได้เท่าไหร่ ได้4โอ้โหได้โคตรเยอะ เขาตึงเขาตึง โอ้โห ฉีกก่อนดีกว่าครับ ผมไม่อยากเจ็บฟรีอ่ะ เอาจริง เดี๋ยวปะ ถ้าเกิดผมอยู่ตรงนั้นผมเจ็บฟรีแน่ๆครับ อุ้ย เดี๋ยวนะเพื่อนวิ่งไวจัด คืออะไรเมื่อกี้ sprint เหรอ โอ้วิ่งอย่างกับ The Flash วิ่งไวเกินครับ เอาจริง เวลานั่งปั่นคนเดียวผมก็ว่าเร็วอยู่นะ ขนาดมีแค่2 perk นะครับ ก็จะมี เอ้า what ชักปลั๊กเลยเหรอ จะมีเดจาวูนะครับ แล้วก็ perk ดีดกีตาร์นะ ถือว่าเร็วอยู่ครับ แต่ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ อาจจะต้องแบบเจ็บก่อนเลยครับ เพราะว่า 9% ไอความยืดหยุ่นอะเราจะ ปั่นไวขึ้น 9% ใช่ไหม แล้วก็บวกอีก บวกเดจาวูอีกนะครับ 6% แล้วบวกทอยลูกเต๋าอีก ซึ่งลูกเต๋านี่ไม่รู้ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ มากสุดก็3อ่ะใช่ปะผมว่าการดีดกีตาร์อาจจะต้องแบบ อย่างที่บอกครับ ต้องไปอยู่กับเพื่อนถึงจะคุ้ม แต่ว่าอยู่คนเดียวไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรครับ ดีดเพื่อความเท่ นั่นแหละ ความสามารถของ perk นี้คือมันเท่ครับ เครื่องผมไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ อาจจะมีเสาขาวแล้วก็ลดลงเกือบหมดแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวให้เดวิดคิงไปช่วยแล้วกันครับ ส่วนผมนั่งปั่นไฟแบบชิวๆ เดี๋ยวดูไล่ส่องเลยเหรอ ภาวนาว่าบอทไปช่วยครับ ยังไงบอทไปช่วยจริงด้วย บอทเกมนี้ก็ทำมาดีครับ เฮ้ยล่างมาตรงนี้เลยเหรอ โอ้ไม่ครับ เขาน่าจะหาผมเครื่องนั้นอะแต่จริงแล้วผมไม่ได้ปั่นนะ ผมปั่นทิ้งไว้ แต่อาจจะต้องอ้อมไป ซ้ำเครื่องสักหน่อยอ่ะเขาหาผมอยู่ปะ ไม่ แต่เขาไล่ครับ เขาไล่เดวิดอันนี้คืออะไรอ่ะ ช็อตเมื่อกี้คืออะไร อยู่ดีเขาก็มองขึ้นฟ้าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเขามองดูอะไรครับอาจจะมีนกวิ่งผ่านหรือเครื่องบินบินผ่านแถวนี้ก็ได้นะ มีความเป็นไปได้สูง เฮ้ยผมว่า killer คนนี้เขาแปลกๆนะครับเขาค่อนข้างที่จะหมุนเป็นลูกข่างเลยอ่ะเขากำลังเล่นเบเบดหรือเปล่า อันนี้ผมต้องแบบต้องถามเขานะจบเกม แต่ตอนเนี้ยผมจะทำอย่างไรกับช็อตนี้ นี่แล้วโดดจริง แล้วผมก็แตกไงแค่นั้นเลย นี่ครับยืนชี้ช่วยผมด้วยครับสุดหล่อ ขอบคุณครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะเดี๋ยวบอทมันจะแบบย่อๆๆเพื่อที่จะฮิวผมอะ นั่นแหละครับตามนั้น อู้ได้20นะครับ 3% นะ เอาเรื่อง ดีดไปเพื่ออะไรไม่รู้ตอนนี้ อยากดีดนะเพื่อน รอดีที่จบก่อนได้ไหม ฉีกเข้าคอมแมปเลยครับตอนนี้ คือถ้าเกิดผมไม่ฉีกออกจากตรงนี้นะผมโดนแน่ๆ เสร็จแล้วฮิวเสร็จแล้วฮิวไวจัดอะ ออกเลยเหรอไปดิปะออก ไป ไม่รอใครครับออกเลยนะครับ คือถามว่าทำไมผมถึงไม่ช่วยบอทนะครับคือผมก็ไม่รู้จะช่วย เขาไปทำไมครับเพราะว่า คือเขาเป็นบอทอะคือเขาคงไม่เอาแต้มไปอัพ ไอ้นี่หรอกมั้งอัพ perk อะไรเงี้ยบอทมันคงไม่เอาแต้มไปอัพ perk หรอก เพราะงั้นผมออกแล้ว bye ไม่รู้เดวิดออกได้หรือเปล่านะถ้าวิ่งตามผมมาน่าจะออกได้อะ แต่ถ้าเราช่วยบอทอันนี้ผมก็ไม่รู้เขาแล้วนะผมไปแล้ว bye แล้วครับผมว่าผมน่าจะไปทุกด่านอะเอาจริงสถานีตำรวจนะครับด่านนี้ใครเล่น Resident Evil นะครับผมบอกเลยว่าแบบนี้น่าจะแบบโปรดของใครหลายๆคน เจอ The Nurse เนี่ยนะ9 วีป่ะเนี่ย ผมไม่ใช่หรอกใช่ไหม เหมือนใช่เลยอะ ตรงนี้ใช่แน่นอนครับ9 วิชัวร์ แต่ว่าเหมือน Nurse เขา อาจจะต้องโดนผมเล่นตั้งหน่อยนะปั่น9 map เลยโอ้ไม่ได้ครับไม่ใช่เครื่องสีแดงแล้วก็ Nurse มาแล้วด้วยเอาว่าเดี๋ยวปั่นห้องเก็บอาวุธแล้วกันนะ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับทุกๆตาที่แบบผมเล่นอะคือมันจะมีเครื่องเดียวนะครับที่แบบได้เยอะสุดอะ ที่แบบว่าได้เยอะสุดอะก็คือแบบเครื่องผมนี่แหละ นั่นแหละครับคือข้อดีของ perk นี้ คือดูง่ายๆครับคือมันอาจจะขึ้นอยู่ที่ผมด้วยนะว่าผมวิ่งใส่เครื่องเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนอาจจะไม่ได้วิ่งใส่เครื่องครับแต่ว่าอันนี้แปลกๆละ โอเคไล่อยู่ไล่อยู่ นี่ไง ชื่อไม่พึงประสงค์มันก็ต้องโดนซ้ำ killer บอกไม่ค่อยชอบ แต่เพื่อนมีแทงหลังอยู่ครับเฮ้ย killer เขาเล่นซ้ำเหรอ น่าจะเล่นไม่ไหวครับด่านนี้ก็เล่นยากอยู่นะผมว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Resident Evil นะดีโชว์นะครับ คือตึงไง ถึงเขาจะมาไล่ผมนะครับเขาก็เสียเวลา เดี๋ยวนะทำไม killer เขาไม่ blink เลยอ่ะอันนี้คืออะไร หลุดหรือเปล่าเฮ้ยปั่นไฟอย่างเดียวเลยไม่ได้จูเลยเนี่ย ระยับเลย โดนแน่ ทำไมเขาร้องอ่ะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่า โอเคผมมั่นใจละเผชิญความมืดมิด เป็น perk กรีดร้องนะครับเราต้องอาจจะต้องแบบ ไปถอนโทเทมนะ perk ของอัศวินนะครับ เกรียนอยู่นะผมว่า คือเหมือนเขาเล่นสายโทเทมเลยอะ killer คนเนี้ยผมว่าจะต้องมีปลูกโทเทมแน่ๆ เพราะฉะนั้นต้องระวังไว้นะครับ เป็นไปได้ไม่ถอนดีกว่านะ อย่าปั่นแต่บ่อยก็พอครับ โอ้โหมาผมเหรอ blink ติด blink ติดแบบนี้ ขอกระจายความเจ็บปวดเหรอ อย่างนี้ก็เข้าทางผมดิ เข้าทางผมเลยนะเอาจริง ก็อยู่ด้านล่าง เฮ้ยโอ้โหเกือบเสร็จ เฮ้ย killer เขาแบบว่าตีกระจายความเจ็บปวดอะ killer เขาคุม3เครื่องอะ เล่นยากจัด ปั่นกลาง map ดีกว่าครับคือจะได้รู้ไงว่า killer เขามาหรือไม่มา perk ดีดกีตาร์ไม่ทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ใช้แค่2 perk อะ อ่ะรวม Alan Wake ด้วยก็ได้ครับ แต่ skill check ไม่ขึ้นเลยนะ บ้าที่สุด เอ้าทำไมเล่นงั้นนะ ทำไมถึงปล่อยตายอ่ะไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ เรื่องเสร็จแล้วครับ เนี่ยปล่อยตายเฉยเลยงงจัดอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับน่าจะพักเพียงไว้เท่านี้แหละครับพักเพียงพักสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการปั่นไฟอย่างเดียวเลยแทบไม่ได้จุกเลยนะครับอาจจะมีแบบจุกบางครั้งนะครับตอนที่ killer เขามาไล่เรานะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบคลิป สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ